สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ผ่าดวงเมืองปี 2568 ปีงูพ่นพิษ เช็คบิลคนชั่ว อนุทินดวงแรงเป็นนายก หมอขวัญแม่นเวอร์ผ่าดวงปี 2568 ปีแห่งการกวาดล้าง กว่าจะผ่านปีมาได้ แทบกระอักในปี 2567 เปิดดูข่าวแต่ละวันกำลังใจดิ่งเหว ไหนจากการเมืองที่แสนวุ่นวาย เศรษฐกิจซบเซา เกิดโศกนาฏกรรมฆ่าชีวิต น้ำท่วมหนักซ้ำเติมด้วยไฟไหม้ แถมมิจฉาชีพระบาดหนักมีทุกรูปแบบ จนอยู่ยากขึ้นทุกวัน รอดปี 2567 มาได้ก็เก่งมากแล้ว ปี 2568 ดวงเมืองจะเป็นอย่างไร จะดีขึ้นหรือเลวร้าย หมอขวัญแม่นเวอร์ หมอดูชื่อดังคนไทย เปิดดวงแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ อนุทินมีดวงเป็นนายก พร้อมผ่าดวงนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร และเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน ให้รู้กันไปเลยว่าจะรุ่งหรือร่วงในความร้อนแรงของการเมือง แต่กลับเป็นปีฟ้าเปิด อาร์ตทอยมาแรง คริปโตบูมสวนกระแส ใครจับธุรกิจเกี่ยวกับดิน น้ำ และจะดี ประเด็นอนุทินชาญวีรกูล ดวงแข็งปี 2569 ดวงพุ่งอาจได้เป็นนายก ส่วนคนที่ดวงเด่นขึ้นมาคือท่านอนุทินชาญวีรกูล ดาวพฤหัสทำผลดีกับดวงชะตาตั้งแต่ต้นปี เลยทำให้ดวงแข็งสามารถแก้ปัญหาผ่านอุปสรรคไปได้ ถึงจะมีเรื่องรบกวนใจหรือมีปัญหาอะไร ท่านก็มีประสบการณ์สูงสามารถเดินไปแก้ไขได้ ถามว่ามีดวงถึงเป็นนายกรัฐมนตรีไหม มีครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ต้องเป็นท่านอุ๊งอิ๊งก่อน แต่ในภายภาคหน้า ปีที่เหมาะสมของท่านจริงๆน่ะ ปีที่ดวงแข็งที่สุดคือปี 2569 คือถามว่าตอนนี้ดวงดีไหม ดี แต่ยังไม่แข็ง มีคู่แข่งไหม มองภาพรวมแล้วไม่มีนะ ที่จะแข่งด้านการเป็นนายก เพราะเป็นกราฟชีวิตที่ค่อยๆขึ้นและแข็งด้วย ขึ้นแล้วค้างด้วย ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายปี 2568 ปีแห่งภัยพิบัติใหญ่ อาถรรพ์ผู้นำหญิง ปีชงหฤโหด ซินแสอาจารย์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล ต้นตำรับความแม่นคำทำนายทักษิณว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่เมื่อ 20 ปีก่อน ซินแสดังภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล นักวิชาการนักทำนายที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปี เตือนปี 2568 นับหนึ่ง ฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุค 9 ปี ยุคกรรมสนองกรรม ปีแห่งภัยพิบัติ นับหนึ่ง สยอง ปี 2569 หฤโหดหนักแสนสาหัสอย่างแท้จริง ไขคำถามน้ำท่วมใหญ่ เพราะเรามีนายกเป็นผู้หญิงจริงไหม การเมืองหนักหนา นายกอิง อยู่ไม่ครบเทอม ผ่าดวง 68 เลือกตั้งใหม่ ปฏิวัติ เปลี่ยนนายกใหม่จริงไหม ฮวงจุ้ยยุค 9 เปลี่ยนทุกยุค ยุคนี้เรียกกรรมสนองกรรม ทุกๆ 20 ปีตั้งแต่ปี 2547 ถึง 2567 ยุคนรกติดปีก เห็นผลเร็ว ทำผิดเข้าคุก แต่ฮวงจุ้ยยุค 9 นี้ อาจารย์เรียกยุคกรรมสนองกรรม กรรมที่ตัวเองก่อไว้ เตรียมรับกรรมที่ตัวเองก่อ ในฮวงจุ้ยยุคที่ 9 อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันของโลก น้ำท่วมโลก นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ออกมาเตือน กรุงเทพอาจจะต้องจมใต้บาดาลปี 2568 จะเกิดอุทกภัยใหญ่ ระวังเรื่องพวกนี้จะเกิดเมื่อสิ้นสุด 180 ปี ตอนนี้มันเริ่มต้นแล้ว เริ่มบอกแล้ว เพราะเรานั้นทำกรรมกับโลกไว้ ให้เห็นผล เราทำร้ายโลก โลกก็ทำร้ายเรา ปี 2568 ปีแห่งการหักหลังกลุ่มลงทุนนักการเมือง รัฐบาลไม่มีมิตรแท้ ธาตุไม้คือดูดเงินเศรษฐกิจ มหภาคจะแย่ คนรวยรวยใหญ่ คนจนจนเหมือนเดิม ปีงูนั้นเป็นปีแห่งการฉกฉวยโอกาส แว้งกัด หักหลังกันในกลุ่มนักลงทุนนักการเมืองรัฐบาลไม่มีมิตรแท้ และศัตรูที่ถาวร ปี 2568 มีการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องมาดูกันว่าผู้นำเกิดปีไหนกันบ้าง ดวงดีหรือดวงเข้าเคราะห์ ถ้าดวงเข้าเคราะห์มากกว่า ดวงดีนั้นก็มีโอกาสไป แต่ถ้าดวงดีมากกว่าเข้าเคราะห์ก็อยู่ ปี 2568 เป็นปีของภัยพิบัติน่ากลัว ซ้ำไหมเห็นได้ปี 2569 ถึง 2570 ธาตุไฟตอนนั้นจะหนักกว่าปีหน้าที่จะถึงอีก แต่ปีนี้เริ่มให้เห็นแล้วนะ น้ำท่วมใหญ่ ขนลุก เหตุแผ่นดินไหวกว่า 7 ริกเตอร์ สะเทือนกรุงเทพมหานคร โหรชื่อดังเคยทำนายแล้วอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้เกิดกลางเมืองตรงเป๊ะ จากเหตุแผ่นดินไหวณจุดศูนย์กลางที่ประเทศเมียนมาในความลึกประมาณ 10 กิโลเมตร และประเทศไทยรับแรงสั่นสะเทือนได้แทบจะทุกพื้นที่ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร เกิดเหตุตึกถล่มและประชากรเร่งออกจากพื้นที่สูงกันด้วยความกังวล ย้อนกลับไปเรื่องของศาสตร์ความเชื่อ เปิดคำทำนายแล้ว หมอดูชื่อดัง ชื่ออาจารย์โสรัจจะ ดีกรีนอสตราดามุสเมืองไทย เคยทำนายตรงเป๊ะจนขนลุก เปิดคำทำนายปี 2568 อาจารย์โหรโสรัจจะ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย หมอดูระดับประเทศที่ทุกคนรอคอย ผ่าเรื่องร้ายปี 2568 สู่ปีงูไฟบรรลัยกันในรายการไทยรัฐว่า เตือนแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมือง น้ำท่วมใหญ่ ผวาสงครามโลก สงครามข้ามดินแดน ช็อกโรคสายพันธุ์ใหม่ สุดสะพรึง ฆ่าชีวิตคนมากมาย ม็อบการเมืองใหญ่ ย้ำรอยประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจร่วงใหญ่ ผู้คนทุกข์ยากและอื่นๆ อีกมากมาย ขนลุกย้อนคำทำนายหมอดูชื่อดัง ผ่าดวงดิวอลิสรา เห็นแล้วหนักหน่วง จากกรณีประเด็นร้อนแรงของดาราสาวดิวอริสรา ที่ได้ออกมายอมรับปม ยืมทรัพย์สินของเมวาสนา ไฮโซสาวสุดปัง หากย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหา หมอดูชื่อดังอย่างหมอกฤษ ได้เผยคำทำนายของดิวอริสรา โดยในปี 2564 หมอกฤษได้ทำนายว่า จริงๆแล้วดวงของดิวถ้าเราพูดกันถึงหลักตามดวงนะ คือดวงเขาเนี่ยจะเป็นดวงชะตาที่เวลามีคนเข้ามาเนี่ย นะครับ มันจะเข้ามาทีละประมาณ2คน 3คน เขาจะต้องเลือกตลอด เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นชีวิตดิวจะพัวพันเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้า เรื่องคนมีเจ้าของอะไรแบบนี้ แต่ว่าคือถ้าพูดกันให้ถึงในลักษณะของดิวเนี่ยนะ คือพูดอย่างนี้ความรักของเขาเนี่ย เวลาเขาเลือกคนใดคนหนึ่งไปแล้วเนี่ย เขาก็จะดูเหมือนคนเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นมันเลยดูภายนอกเหมือนดิว เป็นคนแบบเจ้าชู้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ย เท่าที่ดูจากตามดวงชะตา ผมว่า ดิวน่ะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ สำหรับดาราสาวท่านนี้เรียกว่าบุญซ้ำกรรมซัด เป็นประเด็นอย่างต่อเนื่อง เกิด 15 มิถุนายน 2533 ตรงกับวันศุกร์ย่าง 35 เป็นคนเกิดวันศุกร์ รักความก้าวหน้าทันสมัย ชีวิตอิสระชอบสังคม เกี่ยวกับศิลปะและการเงิน เกิดมาไม่สบาย ไม่สมบูรณ์ในวัยเด็ก ในช่วงอายุจร อายุ 34 ย่าง 35 จะมีเรื่องเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆ แก้โดยการถือศีล ทำบุญปฏิบัติธรรม เป็นช่วงๆ 5 7 10 วัน เป็นระยะถึงจะผ่านไปได้